คุณเชื่อไหมครับว่าความรักที่ไม่เท่ากัน หรือความรู้สึกความชอบที่ไม่เท่ากัน มันทำให้ความรักจบลงได้ ผมเชื่อครับว่าหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องนี้ แล้วก็มักจะทำผิดพลาดเรื่องนี้ซ้ำๆถึงแม้ว่าบางทีนะตอนแรกความสัมพันธ์จะมาดีก็ตาม เราชอบเขาเขาชอบเราความรู้สึกทุกอย่างมันดูหวานไปหมด เริ่มต้นมาได้ดีมาก แต่พอเวลาผ่านไป เราดันรู้สึกมากเกินไป และทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันกลายเป็นว่าเราอินกับเขามากกว่าที่เขาอินกับเรา มันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันจบได้ ถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นมาดีก็ตามเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งคนเรามักจะพลาดจุดๆนี้ ผมไปทำคลิปนี้ขึ้นมาครับเพื่อที่จะบอกครับว่าการที่ในความรักความรู้สึกมันไม่เท่ากันมันทำให้ความสัมพันธ์มันจบลงได้จริงๆ เป็นเพราะอะไร เพื่อให้คุณได้เข้าใจว่าเฮ้ยสาเหตุเป็นแบบนี้นะคุณจะได้ระวังตัว และไม่ทำให้ความสัมพันธ์มันจบลงแบบนั้นอีก เหตุผลที่ความรู้สึกไม่เท่ากันมันทำให้ความสัมพันธ์จบลงได้มันเป็นเพราะว่าเมื่อคนเราความรู้สึกไม่เท่ากันแล้ว มันจะทำให้เกิดความไม่สมดุลในความสัมพันธ์ครับคุณลองนึกภาพดูครับว่าคุณ2คนคุยกันมาจีบกันมา ความรู้สึกเริ่มขึ้นจาก 1 2 3 4 5 ตอน 1 2 3 4 5 เท่าๆกันเนี่ยความรักมีความสุขมากเลยลองนึกภาพตามมีความสุขจริงๆเราอยากเจอเขาเขาอยากเจอเราเราตอบเขาเร็วเขาตอบเราเร็วทุกอย่างมันดูสมดุลไปหมดแต่พอวันนึงที่ความรู้สึกเขายัง5เท่าเดิมแต่คุณดันไป6 7 8คุณมากเขา3คะแนนนะเห็นไหมมันเลยกลายเป็นว่าคุณตอบเขาเร็วขึ้นคุณอยากเจอเขามากขึ้นแต่เขายังอยากเจอคุณเท่าเดิมอ่ะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บความสมดุลในความสัมพันธ์มันไม่เท่ากันละคุณจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันถึงอยากเจอเธอมากกว่าที่เธออยากเจอฉันส่วนเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมความสัมพันธ์เนี้ยมันดูอึดอัดจังมันดูต้องฝืนจังไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยที่แบบว่าเราก็ตอบแชทกันตอนเวลาว่างเราก็เจอกันในเวลาว่างแล้วพอมันเป็นจุดๆเนี้ยครับมันเลยทำให้คุณเนี่ยยิ่งอยากเข้าหาเขาเพราะคุณรู้สึก8ไงเขารู้สึกแค่5คุณก็ยิ่งอยากเข้าหาเขาพอคุณยิ่งอยากเข้าหาเขาปุ๊บเขาก็รู้สึกยิ่งอึดอัดเพราะความรู้สึกยังไม่เท่าคุณมันจะกลายเป็นว่าเขารู้สึกว่าคุณอยากเร่งสถานะและมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าทำไมความสัมพันธ์นี้มันอึดอัดจังพอคนนึงรู้สึกอึดอัดจาก5มันจะกลายเป็น4เป็น3ส่วนคุณที่เป็น8อยู่ที่อยากเข้าหาเขาพอยิ่งเข้าหาก็ยิ่งมีหวังพอยิ่งมีหวังก็ยิ่งชอบยิ่งอินจากคุณที่เป็น8อยู่ก็กลายเป็น9กลายเป็น10คุณเห็นไหมว่าเขาลดไปเหลือ3คุณเพิ่มมาเป็น10พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บความสัมพันธ์ก็ยิ่งถอยห่างและสุดท้ายแล้วความรักมันก็จบลงไปไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงไหนของความสัมพันธ์ก็ตามอาจจะเป็นคนคุยกันคนเป็นแฟนกันหรืออะไรก็แล้วแต่มันสามารถจบได้หมดถ้าหากความรักไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเวลาคุณเจอสถานการณ์แบบนี้บางทีการที่คุณไปทำให้ความรู้สึกของเขาจาก5มาเป็น8มันอาจจะเป็นอะไรที่ยากเพราะว่าที่ผ่านมาผมเชื่อว่าคุณพยายามเต็มที่แล้วสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนั้นสิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้คุณลองคิดดูดิว่าคุณควบคุมอะไรได้บ้างในความสัมพันธ์นี้ถ้าสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้คือทำให้เขาเป็น8เนี่ยคุณควบคุมไม่ได้คุณจะไปโฟกัสมันเพราะการที่คุณโฟกัสสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้มันทำให้คุณยิ่งเครียดและยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ยิ่งแย่แล้วอะไรคือสิ่งที่คุณควบคุมได้นั่นก็คือการที่คุณทำไงให้ตัวเองเนี่ยลดระดับความรู้สึกของคุณจาก8มาเป็น5เท่าเขาอันนี้เป็นสิ่งที่ง่ายมากกว่าถ้าหากว่าคุณทำให้ตัวเองรู้สึกจาก8มาเป็น5ได้ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะลงตัวเอง สมดุลในความสัมพันธ์มันจะกลับมาเอง แล้วพอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะเกิดความดึงดูดกันในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าคุณต้องไปวิ่งตามเขาอยู่ฝ่ายเดียวแล้วมันก็กลายว่าคุณหมดเสน่ห์ไป เพราะฉะนั้นคุณต้องโฟกัสแค่ตรงนี้ว่าทำไงให้ตัวเองกลับมารู้สึกกับเขาได้ 5 เท่าเดิม และในหลายครั้งการที่คุณทำแบบนั้น มันกลับทำให้เขารู้สึกจาก 5 กลายเป็น 6 เป็น 7 ได้ด้วยซ้ำและเนี่ยคือจุดพลิกเกมที่มันทำให้คุณสามารถดึงความสัมพันธ์ที่มันเริ่มถดถอยไปให้มันกลับคืนมาได้ จริงๆใครอยากรู้เทคนิคพวกนี้แบบลงลึกนะเป็นสถานการณ์เป็นเหตุการณ์เป็น step step เลยนะในคอร์ส Chase Me เนี่ยมีบอกหมดเลย ว่าทำยังไงให้ความรู้สึกของคุณเนี่ยจาก 8 ลงมาเหลือ 5 ได้ และทำไงให้เขาจาก 5 ขึ้นมาเป็น 6 เป็น 7 ได้เป็นขั้นเป็นตอน มีสถานการณ์ตัวอย่างให้ไปทำตามหมดพร้อมอีบุ๊กแจกฟรีในคอร์ส หากใครสนใจนะ คุณสามารถแอดไลน์ที่ @Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ